สายลม พัดใจ ให้สอกหา ที่พัดมาและพาฉันไป ไกลไกล ไม่กลัว จะอยู่ไหน
ตอนนี้เรามาถึงแคมป์71 แล้วนะฮะ ก็ที่จะมาดู location เรื่องของจัดคอนเสิร์ต เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในดีกว่าปะ เดี๋ยววันนี้เรามาดู location กัน คอนเสิร์ต 90 ดีไหมพี่เค
90 ตรงนั้นอ่ะเองเดินดูก่อนเองเดินดูยัง
ดูแล้วมัน
เห็นร้านเสื้อผ้ายัง
เปิดแล้วเหรอ
โอ้โห
ในส่วนตรงนี้ก็จะมีร้านเสื้อผ้าสำหรับคนที่ อยากมาซื้อเสื้อผงเสื้อผ้า นะ ข้างในก็จะมี มังกี้ มี CT 125 อะไรเงี้ย อย่างเงี้ย ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณแบบว่าซื้อของได้ด้วย จะเป็น museum พี่เก๋ ส่วนออกไปทางนู้นก็จะเป็นร้านกาแฟละ มีร้านกาแฟนั่ง สบายๆ บรรยากาศเท่ๆ สวยๆ นี่ ตรงนี้สามารถตั้งแคมป์ตั้งเต็นท์ได้นะฮะ แล้วเต็นท์ข้างบนก็มีแบบ ไม่โดนพื้นด้วยนะ ก็จะใช้ไม้ยกขึ้น นู่นก็ location ทั้งหมดนะฮะ ส่วนร้านอาหารก็ตรงนี้ เครื่องดื่มก็ตรงนี้ เพียบเลย นี่ฮะโรงแรม เพียบ จริงๆตอนนี้ข้างหลังอะผมอยากทำเป็นลานพารามอเตอร์นะ แต่มันต้องใช้เวลาหน่อยเคลียร์ที่ นี่นะ เคลียร์ร้านอาหารตรงนี้ ตรงนี้ก็สั่งอาหารได้ ตรงนี้ก็จะเป็นลานคอนเสิร์ตเล็กๆ แต่ฝั่งนู้นจะเป็นลานคอนเสิร์ตใหญ่ ห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ ตรงนี้ที่จัดคอนเสิร์ต ตรงนั้นจะเป็นเวที ตรงนี้เป็นที่ไว้ จัดคอนเสิร์ตได้นะ ตรงเนี้ยที่เราจะจัดคอนเสิร์ตไว้ตรงเนี้ย ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งต้น มีรถให้ดู เราจะตั้งแคมป์ เราจะตั้งเต็นท์ สำหรับ VIP มานอน แต่ที่นี่มีครบทุกอย่างนะ มีรถบ้าน แต่อยากให้กางเต็นท์บรรยากาศเย็นๆ เนี่ยรถ อิมพาล่า เอนดูโร 125 นี่ดูดิจอดกัน RX 100จริงๆอยากให้ดูในส่วนของห้องน้ำนะครับ นี่ ห้องน้ำโคตรสะอาด นี่เห็นไหม ห้องน้ำสะอาดมาก
ไม่ว่าวันที่ฟ้าจะมัว จะไม่กลัวปัญหาใดแดดจะร้อนจะเหน็บจะหนาวจะเปียกจะปอดกับฝนที่เย็นหัวใจ